เท่านี้นะอาหารคนถ้าจะแถมมาอีกหน่อยแถมอะไรมาผลไม้นะแถมผลไม้มาหน่อย ก็ได้ผลไม้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ผลไม้จะมีหรือไม่มีก็ได้แต่หัวใจที่จะทำให้แข็งแรงมากๆมีข้าวมีผักผักสดผักลวกมีถั่วหลากหลายชนิด นะวันละ 1-5 ช้อนแกงประมาณโดยประมาณนะอย่างนี้เป็นต้นที่มันสมดุลกับเรายิ่งดีมีเกลือเล็กน้อย เท่านี้เองถ้าจะแถมมาหน่อยเอามีธัญพืชที่มันรสมันถ้าร่างกายต้องการมันก็มีเป็นบางคราวกับมีผลไม้นะมาเสริมเท่านี้เองหรือถ้าจะเสริมไปอีกก็สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่ถูกกัน นะ ชีวิตคนมันมีเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไรมากนะ ชีวิตคนเนี่ย สิ่งจำเป็นในชีวิตมีเท่านี้มันไม่ได้มากได้มายอะไรทำไมคนเราไปทุกข์ไปยากไปลำบากอะไรนักหนา นี่ไงนะ PowerPoint มีเขียนเนี่ย <laughs> น่าสวิตชิ่งมาที่ PowerPoint นะสิ่งสำคัญในชีวิตคืออาหาร นะมีอะไรบ้างอาหารอ้าวไล่ไปตัวที่จะเอาให้สมบูรณ์แล้วก็ได้อ้าวสิ่งสำคัญในชีวิตเอาให้สมบูรณ์แล้วก็ได้ ถ้าจะสมบูรณ์มีสมุนไพรใช่ไหมรู้จักสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นที่หาได้ง่ายอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละนะมีสมุนไพรอยู่ใกล้ตัวอยู่ในตัวก็ได้ นะมีสมุนไพรผลไม้ผักสดผักลวกข้าวเกลือถั่วหลากหลายชนิด นะ เมล็ดธัญพืชรสมันอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ย ทำให้แข็งแรงสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน <laughs> ทำให้แข็งแรงสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานสิ่งสำคัญมีเพียงเท่านี้จริงๆมีเท่านี้ชีวิตอยู่ได้เลยเราจะโลภไปทำไมนะ ประเด็นจะโลภไปทำไม จะทำชีวิตให้มันหิวโหยไปทำไมให้มันลำบากให้มันทรมานตัวเองและผู้อื่นไปทำไม จริงๆนะชีวิตคนมีเท่านี้จริงๆนะอยู่รอดแล้วนะเนี่ยอยู่รอดแล้ว นะ อันนี้เติมธัญพืชรสมันเข้าไปน้อยนะจะได้สมบูรณ์สมบูรณ์ จริงๆถั่วหลากหลายชนิดก็มีถั่วที่เป็นธัญพืชรสมันอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าบางอันก็เขาก็ไม่ใช่ตระกูลถั่ว เขาเป็นธัญพืชรสมันที่ให้น้ำมันให้ไขมัน นะมันก็จะสมบูรณ์นะ ตกลงสิ่งสำคัญในชีวิตก็คืออาหารมีสมุนไพรผลไม้ผักสดผักลวกข้าวเกลือถั่วหลากหลายชนิดแล้วก็ผลไม้แล้วก็ธัญพืชรสมัน นี่แหละทำให้แข็งแรงสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน นะบอกสิ่งสำคัญมีเพียงเท่านี้เราจะโลภไปทำไม นะ คนเราแม่นประเด็นนี้ง่ายง่ายนะสร้างสิ่งจำเป็นสำคัญในชีวิตนี้จบเลย นี่เป็นยาอยู่ในตัวด้วยเป็นอาหารถ้าใช้อย่างสมดุลร้อนเย็นนี่แข็งแรงที่สุดเลย ทำใจให้ไร้ทุกข์ลดกิเลสให้ดี ใช้อาหารนี้เข้าไป ใช้อาหารเข้าไปให้ถูกตรงอาหารจริงๆมีเท่านี้ นะใส่ไปให้ถูกตรงเลยให้สมดุลร้อนเย็นเลยเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาอยู่ในตัวเลยถ้าจะเสริมก็ด้วยวิธีการอื่นๆถ้ามันมีบางครั้งบางคราวมันพร่องแง่นั้นเชิงนี้ก็เสริมอย่างอื่นๆไปเท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆ อยู่ได้แล้วชีวิตมีเท่านี้มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยก็โอ้มีเล็กน้อยก็ได้มีไม่มีก็ยังได้เลยถ้าไม่มีก็อดเอาทนเอาก็ยังได้เลย นะยารักษาโรคก็เอาอยู่ในตัวนี่แหละ <laughs> นี่แหละนะมี อยู่อย่างนี้แหละนะ ก็เป็นอาหารก็เป็นยารักษาโรคได้เท่านี้ชีวิตก็อยู่ได้นะ เอาละถ้ามีเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยมียารักษาโรคด้วยวิธีอื่นๆเสริมเข้ามาด้วยถ้ามันเหมาะมันใช้แล้วสบายก็ใช้มันไม่มากหรอก ความต้องการของชีวิตมันไม่มากหรอกมันมีเท่านี้จริงๆ แต่คนหลงทาง ไม่ผลิตสิ่งที่จำเป็นในชีวิตแต่ไปผลิตสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตไปผลิตไปเสพสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตไปอยากมันก็หิวโหยทางจิตใจทรมานใจตัวเองถ้ายังไม่ได้ก็โอ้ยไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายหิวโหยอึดอัดฟุ้งซ่านหดหู่ซึมเศร้าไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายหมดเรี่ยวหมดแรงไม่แช่มชื่นไม่สดชื่นโอ้ยชีวิตสังกตายนะไม่รู้จะเรียกว่าไง <laughs> มันอย่างเงี้ยมันหิวโหยมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยคนเราก็สร้างความหิวโหยอดอยากให้ตัวเอง นี่แหละเป็นคนสร้างความหิวโหยอดอยากให้กับจิตวิญญาณของตัวเองให้กับชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดกาลนานตลอดกาลนานเลยเมื่อไหร่จะฉลาดสักที นะลดละเลิกพวกนั้นไปเรา ทิ้งไปทิ้งไปเราอิ่มเราเต็มเราพอตัดไปตัดไปเราพอแล้วเราเข้าใจแล้วไม่จำเป็นไม่จำเป็นในชีวิตเป็นโทษเป็นภัยทุกข์ใจเราด้วยทุกข์กายเราด้วย นะเป็นวิบากร้ายต่อตนเองต่อผู้อื่นด้วยเพราะทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยโอ้ยไม่เข้าท่าเลย นะอันนี้ไม่ดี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 เราก็ตัดไปสลายไป สุขที่ได้จากการเสพก็เก็บไม่ได้จริงหรอกอิ่มที่ได้จากการเสพก็เก็บได้ไม่จริงหรอกมันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนแท้ ความสุขความอิ่มนะ ความสุขใจอิ่มใจที่ได้จากการเสพนะมันสุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดแป๊บเดียวก็หมดเก็บไม่ได้ไม่มีสาระ มันไม่ใช่ตัวเราของเรา แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่สุขด้วยมันเป็นทุกข์ นะนอกจากเก็บไม่ได้แต่เป็นทุกข์อีกมันก็สร้างความทุกข์ความอยากความหิวความโหยความอดอยากความหิวโหยความไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายความทรมานขึ้นมาทรมานตัวเองแล้วก็พอได้สมใจอยากก็ลดทุกข์นั้นลงไปชั่วคราว ก็สบายอิ่มชั่วคราวสบายชั่วคราวแวบหนึ่ง เราก็รู้สึกโอ้ยสุขจังเลย ก็หลงอยู่เท่านี้ แทนที่จะอิ่มตลอดก็ไม่ได้ แทนที่จะเอาอิ่มตลอดก็เอาอยู่แค่นี้ นะอิ่มชั่วคราวอีกสักพักเป็นไงหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วหิวอีกแล้ว โอ้ยกิเลสนี่มันช่าง ไม่อิ่มไม่เต็มไม่พอจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าโลกนี้พร่องเป็นนิจไม่อิ่มไม่เต็มด้วยตัณหาเนี่ยมันพร่องจริงๆเลยมันพร่องเรื่อยๆมันก็จะทำให้ใจเราพร่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อิ่มไม่เต็มด้วยตัณหามันก็หิวโหยอดอยากไปเรื่อยๆชีวิตทำไมทำให้ตัวเองเป็นคนหิวโหยเป็นคนอดอยากอย่างนั้นทำไมทรมานตัวเองอย่างนั้นไปตลอดเวลา เฮ้ยมนุษย์เอ่ย เมื่อไหร่จะเลิกหิวโหยสักที พระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าเราตัดกิเลสตัณหาได้นี่เราเป็นคนหายหิวเลยเป็นคนอิ่มตลอดเวลาเลยอิ่มใจเลยทีนี้โอ้ยเราตัดอันนี้ไปเราก็อิ่มใจอิ่มใจเราพอแล้วตัดแล้วอิ่มใจที่ไม่เอาภัยใส่ชีวิตตัวเองอิ่มใจในความไม่มีภัยอิ่มพอใจนั่นแหละยินดีพอใจเต็มใจ นั่นแหละคือความอิ่มใจมันพอมันเต็มมันอิ่มมันก็อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสมันสบายที่สุดมันสุขที่สุดในสิ่งที่ไม่มีภัย อิ่มใจในความไม่มีภัยอิ่มใจในความไม่มีภัยตัดไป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  นั่นแหละเป็นประโยชน์อยู่ในตัว ก็อิ่มใจในสภาพที่เป็นประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์ นะจนมากินมาใช้ในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเท่านั้น ขนาดว่าสิ่งจำเป็นในชีวิตถ้าหาไม่ได้ตอนนั้นเรายังปล่อยวางเลย หาไม่ได้ก็ปล่อยวาง ใช้วิบากไปถ้าหาไม่ได้ มันยังมีบางคราวนะ สิ่งที่จำเป็นในชีวิตนี่ยังหาไม่ได้ก็มีบางคราวเราก็ปล่อยวางเลยทำดีเต็มที่แล้วมันหาไม่ได้ก็อ้าวมันมีวิบากก็ชดใช้วิบากไป รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น อยากหมดเร็วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ แล้วก็ ถึงวันหนึ่งมันก็ได้พอวิบากดีออกฤทธิ์วิบากร้ายหมดฤทธิ์วิบากดีออกฤทธิ์มันก็ได้แล้วก็อิ่มใจอยู่กับสภาพอย่างนี้แหละ อิ่มใจสบายใจที่เราเล่ามาทั้งหมดก็ให้อิ่มใจในธรรม นี่ให้คนอิ่มใจในธรรมในความจริงอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้พอได้อาศัยสภาพที่ดี ก็อิ่มใจ นะได้อาศัยอาหารที่ดีสภาพที่ดีแล้วก็อิ่มใจเพราะให้เราได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะ ได้อาศัยสภาพที่ไม่ดีเพราะมันอาศัยสภาพที่ดีไม่ได้ต้องอาศัยสภาพที่ไม่ดียังอิ่มใจเลยโอ้นะมันเป็นไม่ดีที่เราต้องรับเราก็รับด้วยความอิ่มใจพอใจเต็มใจเพราะมันต้องรับอยู่แล้ว เรารับผิดชอบนะวิบากร้ายที่เราทำมานะเราก็กล้าทำกล้ารับเราก็ภูมิใจอิ่มใจรับเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรม นะก็เต็มใจมันก็ไม่มีทุกข์อะไรความอิ่มใจความเต็มใจในธรรมมันจะไม่มีทุกข์ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นอยากหมดเร็วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติมันก็อิ่มใจอย่างนี้แหละชีวิต ก็อิ่มใจไปอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนอิ่มตลอดเวลาพระพุทธเจ้าตรัสเลยใครกำจัดกิเลสได้คนนั้นหายหิวในใจ ผู้นั้นจะเป็นคนอิ่มใจอยู่ตลอด เพราะงั้นจะเป็นคนอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสอยู่ตลอด พออิ่มใจนี่กายมันจะอิ่มไปด้วยนะมันช่วยมันไม่เสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังนั้นก็มาเป็นของเราหมดเลยสร้างร่างกายแข็งแรงโอ้โหสลายโรคขับโรคเข้าไปเลยเรากินน้อยใช้น้อยที่สุดมันก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ขยันทำมาหากินอีกทำสิ่งที่ดีขยันทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอีกโอ้มันก็ยิ่งได้สิ่งดีๆขึ้นมาอีกเยอะเลยมีอะไรจะได้กินได้ใช้แล้วก็มากินมาใช้ให้เหมาะให้ควรเก็บเอาไว้เท่าที่จะไม่ฝืดเคืองที่เหลือก็แบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือไปอีก นะเข้าสาธารณโภคีเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นสาธารณโภคีกองบุญส่วนกลางก็ไปแบ่งปันต่อไปอีก โอ้นี่เราก็อิ่มใจกับสิ่งเหล่านี้ นะพอใจยินดีพอใจอิ่มใจ เต็มใจอิ่มใจกับสิ่งเหล่านี้ มันก็มีความสุขชีวิตสังคมก็สงบสุขที่สุดความอุดมสมบูรณ์ก็สูงที่สุด นะ อ้าวอะไรมันจะอุดมสมบูรณ์กว่านี้ไหม ฮะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์กว่านี้หรอก นะนี่ชีวิตที่ฝึกเอาไว้ การใช้สารณโภคีนี่มีหัวใจสำคัญอย่างนี้แหละ นอกจากจะมีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมคือปรารถนาดีต่อกันทางกายวาจาใจแล้วนะก็มีสาธารณโภคีมีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันเนี่ย แต่ละคนก็กินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดเก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่จะไม่ฝืดเคืองที่เหลือสละเข้าส่วนกลางส่วนกลางที่มีคนมีอริยศีลคนซื่อสัตย์บริสุทธิ์มีปัญญาช่วยกันบริหารต่อไปให้มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ผองชนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมากที่สุด มีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็แบ่งปันออกไปมันก็จะ เก็บไว้คงคลังก็แค่พอประมาณก็สะพัดออกไปช่วยเหลือเกื้อกูลผองชนอย่างนี้เป็นต้นก็มีคงคลังบ้างพอประมาณนึงที่จะไม่ฝืดเคืองอย่างนี้เป็นต้นนะก็เท่านั้นนะที่เหลือก็แบ่งปันไปอีก อย่างเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อโลกที่สุดที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะมีศีลสามัญญตา แล้วก็มีทิฏฐิสามัญญตา นะ ถ้าไม่มีศีลสามัญญตาไม่มีทิฏฐิสามัญญตาเป็นไปไม่ได้หรอกที่สาธารณโภคีจะมั่นคงแข็งแรงได้ นะในพระไตรปิฎกที่22สารณียสูตรข้อที่ 82นะลองสวิตชิ่งมาดูนะก็จะเห็น นะ ก็จะเห็นถึง นะ สารณียธรรม หลักการอยู่ร่วมกันแบบพุทธะนี่นะ ให้ ผาสุกที่สุดมั่นคงที่สุดมีคุณค่าที่สุดสร้างสรรค์ที่สุด นะอยู่ที่ตรงนี้เศรษฐกิจที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้แหละ เมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะปรารถนาดีต่อกันทางกายวาจาใจ มี ลาภธรรมิกา แบ่งปันลาภแก่กันเป็นสาธารณโภคี นะ มีสาธารณะมีโภคะโภคีคือกองบุญส่วนกลางสมบัติส่วนกลางกินใช้ร่วมกันเป็นสาธารณะ นะนี่ดีที่สุดเลยกินใช้ร่วมกันเป็นสาธารณะมันจะประหยัดที่สุดเลยไม่ต้องไปกักตุนไว้ส่วนตัว ใครจำเป็นที่ต้องใช้ตรงไหนตรงไหนจุดไหนจุดไหนที่เหมาะควรก็จัดสรรกันไปตามเหมาะควร ส่วนกลางจำเป็นต้องใช้การงานตรงไหนก็จัดสรรออกไปให้มันเหมาะควรมันจะ เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดเลยดีที่สุดในโลก นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ แล้วเราก็เอามาทำ นะ อาจารย์ว่าถ้าทางภาครัฐ หรือภาคเอกชนใดๆศึกษาดีๆนะศึกษาอันนี้ดีๆแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ตอนนี้มีตัวอย่างของบุญนิยมตัวอย่างของพวท.นะของแพทย์วิถีธรรมเราใช้ระบบนี้อยู่ระบบของพระพุทธเจ้า ระบบสาธารณโภคี นะ อันเนี้ยนะใช้ระบบสารณียธรรมสาธารณโภคีนี่อยู่ นะถ้าเราก็อยู่กันอย่างสบายถึงบอกปิดเมืองเท่าไหร่ก็อยู่ได้นี่คือความเข้มแข็งจริงๆนะประเทศไทยถ้าเอาสิ่งนี้ไปประยุกต์ใช้นี่ โอ้นะให้เหมาะสมกับฐานนะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่อาจารย์ว่าโดยเฉพาะนะถ้าอาจารย์เป็นภาครัฐอาจารย์จะส่งเสริมให้ นะประชาชนที่มีความพร้อมก่อน นะผู้ใดที่มีศีลมีธรรมส่งเสริมให้มีศีลธรรมระดับหนึ่งมีความพร้อมก่อนรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำอันนี้ ทำให้มันเกิดความซื่อสัตย์สุจริตขึ้น มีการกินใช้ร่วมกัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะมันทำได้นะทำได้กินใช้ร่วมกัน มันช่วยประหยัดลงไปเยอะอ่ะสมมตินะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติว่า10ครอบครัว นะที่มีศีลมีธรรมพอสมควรเขาไว้ใจกันมีศีลมีธรรมมีการฝึกฝน นะฝึกฝนนะรวมกลุ่มกันแล้วก็มาฝึกฝนก็ได้เอากลุ่มที่มีคุณภาพมาฝึกฝนกับ ชุดที่ทำได้แล้วอย่างเช่นอามากับบุญนิยมกับพวท.ที่ทำได้แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ว่าจะทำยังไง สมมติว่ามี10ครอบครัวเขาอยู่ใกล้กันเขามีศีลมีธรรมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เขาจะใช้รถไถเนี่ยเขาใช้คันเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อรถ10คันประหยัดไหม ประหยัด แล้วเขาก็เวียนกันช่วยเหลือกันได้ถ้าจัดสรรดีๆนะ ทุนรอนทั้งหมดแทนที่ทุกคนจะซื้อรถไถ10คันทุกคนจะซื้อรถปิกอัพ10คันทุกคนจะซื้อโทรทัศน์10เครื่อง นะแล้วในครอบครัวก็กระจายไปอีกกับคนละเครื่องคนละเครื่องคนละเครื่องอีกนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม จะซื้ออะไรอีกล่ะที่ต้องใช้บางอย่าง มันไม่จำเป็นต้องใช้ส่วนตัวก็ได้บางอย่างมันใช้ส่วนรวมก็ได้มันใช้เป็นคราวๆอย่างนี้เป็นต้นก็มีอยู่เครื่องเดียวก็พอ จากที่ต้องใช้10เครื่องสมมติว่ารถไถ จากที่ต้องใช้รถไถ10เครื่องใช้เครื่องเดียวพอไหม พอหมุนเวียนกัน ถ้าแบบนี้ประหยัดไหมประหยัด เห็นไหมล่ะมันประหยัด ซ่อมก็ซ่อมอันเดียวมันไม่ต้องสึกหรออย่างนี้เป็นต้นรถบางทีมันจำเป็นต้องใช้กี่คันกี่คันก็ คุยกันดูจัดสรรการใช้อะไรอย่างนี้นะหรือแง่นั้นเชิงนี้มันจะต้องใช้อะไรเท่าไหร่ เป็นการกินใช้ร่วมกัน เกิดผลผลิตก็แบ่งปันกัน กินใช้ร่วมกันตามธรรมบางอย่างก็เอาเป็นกองบุญส่วนกลางไปบางอย่างก็เอาแบ่งให้ส่วนครอบครัวไปอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะหมู่กลุ่มไหนก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็น ผู้บริหาร ถ้าอาจารย์เป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยอาจารย์จะทำรูปรอยที่พระพุทธเจ้าพาทำนี่แหละ รูปรอยที่พระพุทธเจ้าพาทำนี่แหละแล้วมันจะรอดได้เร็ว คิดดูสิพวทเรา โอ้น่าจะว่าไปจริงๆเนี่ยพวทเราแค่20กว่าปีเท่านั้นเอง พัฒนามาเนี่ยนะ ทางอโศกนะบุญนิยมเนี่ยพัฒนามา50ปีเท่านั้นเอง นะพวทพัฒนามาประมาณ25ปี นะ25 26ปีเท่านั้นเองเนี่ยเราพัฒนาตามแนวที่พระพุทธเจ้าสอนตามพ่อหลวงพ่อครูสอนเนี่ยนะตามพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆสอนเนี่ย นะเท่านี้เองนะไม่ได้นานนักเลยมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงกว่าวิธีที่เขาทำกันมาเป็นพันๆปี เป็นร้อยปีเป็นพันปีเศรษฐกิจที่เขาทำกันนะเดี๋ยวนี้เละกันทั้งโลกเลยนี่เละกันทั้งโลกเลย ปั่นป่วนกันทั้งโลกเลยที่อ่านให้ฟังเนี่ย นะ ขนาดประเทศมหาอำนาจน้ำมันยังต้องต่อคิวรับอาหารเลย ต่อคิวรับอาหารเลย มหาอำนาจทางอาวุธมหาอำนาจทางน้ำมันต้องต่อคิวรับอาหาร แล้วก็ไม่พอกันด้วย มันคืออะไรปิดเมืองไม่เท่าไหร่ อาหารแจกไม่พอกันเลยเห็นไหม เพราะไม่ได้เป็นระบบสาธารณโภคีไม่ได้ฝึกลดกิเลสไม่ได้มีความมั่นคงทางอาหาร ไม่มีแก่นแกนของความมั่นคงทางอาหาร สาธารณโภคีนี่เน้นแก่นแกนของอาหารรวมทั้งอย่างอื่นๆด้วย นะที่จำเป็นต่อชีวิต อาหารเป็นหนึ่งในโลก พระพุทธเจ้าก็ตรัสในจัตตาริสูตรถ้ามีอาหารเนี่ยโอ้ชีวิตนี่จะพ้นทุกข์ได้เลย นะทิศไปอยู่ทิศไหนชีวิตก็ไม่กระทบกระเทือนอย่างนี้เป็นต้น นะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ ที่จะทำอันนี้ได้เนี่ยจะเป็นสาธารณโภคีนี้ได้เนี่ยต้องมีความสำคัญนะต้องเรียนรู้ศีลสามัญญตาต้องมีสภาพศีลสามัญญตา ต้องมีศีล เสมอสมานกัน มีศีลเสมอสมานกันอย่างน้อยศีลห้า อย่างน้อยศีลห้าเสมอสมานกันซึ่งก็ต้องมาเรียนศีลห้านะเพราะว่าศีลห้าก็มีความละเอียด อย่างน้อยมีศีลห้าเสมอสมานกันแล้วก็มีศีลที่สูงขึ้นสูงขึ้นเสมอสมานกันไปเป็นลำดับลำดับ นะจนพ้นทุกข์ทั้งหมดในที่สุด อย่างน้อยมีศีลห้าหยาบๆก็เอา ไม่ฆ่าสัตว์ ถ้าให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีกก็ลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างนี้เป็นต้น ถ้าดีก็ไปกว่านั้นอีกถ้าจะให้สูงขึ้นไปอีกก็ ลดละเลิกความโกรธความกลัวเป็นกลัวตายกลัวโรคเร่งผลกังวล ซึ่งมันเป็นความเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นไปเป็นลำดับ เนี่ยหรืออย่างน้อยก็เอาไม่ฆ่าสัตว์ก็ได้ นะถ้าดีไปอีกก็ลดละเลิกการกินสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ บางทีก็เลิกยังไม่ได้ก็ลดก่อนลดก่อนหรือว่าละก่อน แล้วค่อยอ้าวท่านใดเลิกได้ก็เลิกอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ยังไม่ใช่ว่าจะเลิกได้ทั้งหมดซะทีเดียวเลิกได้ก็ดีสินะเลิกได้เลยก็ดีแต่เลิกยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราลดก่อนลดละเลิกเพราะนี่เป็นศีลข้อที่หนึ่ง มันนะถ้าเราปฏิบัติ ไม่ได้มันก็เป็นการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนะถ้าปฏิบัติไม่ได้ นะแต่ถ้าปฏิบัติได้เนี่ย นะ ถ้าปฏิบัติได้นี่ก็ นะมันก็ไม่เบียดเบียน ปฏิบัติศีลเนี่ยมันก็ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่สองเอาไม่ลักขโมยฉ้อโกงเอาเบื้องต้นอย่างนี้ก็ได้ศีลข้อที่สามไม่ผิดผัวเขาเมียใครลูกใคร นะเบื้องต้นอย่างนี้ก็ได้ หรือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกามคุณห้า กาเมสมิจฉาจาราเวรมณีก็คือกามคุณห้านี่แหละที่เราต้องละเว้นก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยอย่างอาหารที่เป็นภัยอย่างนี้เป็นต้นหรือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดที่เป็นภัยที่เกินความจำเป็นในชีวิตก็เรียนรู้การลดละเลิกไป นะ ศีลข้อที่สี่ก็ นะไม่โกหก ให้พูดแต่ความจริงที่เป็นประโยชน์ก็ฝึกเอา นะศีลข้อที่ห้านี่ไม่เมา ไม่เมาในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียด นะพระไตรปิฎกเล่มที่31ข้อที่91พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ ว่า ต้องไม่เมาในอภิชาความโลภความชอบพยาบาทความโกรธความชังมิจฉาทิฏฐิความหลง นะก็คือไม่โลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดสุราคือไม่เมาอย่างไม่เมาในความโลภโกรธหลงอย่างหยาบ เมรยะไม่เมาในความโลภโกรธหลงอย่างกลางมัชชะไม่เมาในความโลภโกรธหลงอย่างละเอียด นะมันเมาในจิตวิญญาณจิตวิญญาณกิเลสนั่นเอง โลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียด เมาอย่างหยาบก็เมาอบายมุขเมาอย่างกลางก็ นะกาม กับโลกธรรมรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสลาภยศสรรเสริญโลกียสุข เมาอย่างละเอียดก็อัตตา เมาดีเมาความติดยึดความคิดเห็นของตัวเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ นะก็ติดยึด ก็เรียนรู้การสลายความเมาในสิ่งเหล่านี้ไปเป็นลำดับลำดับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็ไม่เมาในอบายมุขก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะ